นี่นะคะทีนี้มาแลทิศทางการขยายตัวกันบ้างต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดสงขลาค่ะก็มีนักลงทุนกลุ่มไม่มากขึ้นนะแล้วก็กำลังซื้อผู้บริโภคเนี่ยก็ฟื้นตัวเลยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยอีเวนต์มันผือเรามาติดตามกับธันวรัตน์ปริสุทธิ์กุลนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายของเรานะคะกับพี่รับขับค้าแล้วค่ะต้อนรับท่านนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ดำเนินรายการครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นายกขาถามเลยค่ะว่าทิศทางตอนนี้ค่ะการขยายตัวของตลาดคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านจัดสรรของภาคใต้ปี 2566 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เราอยู่ในช่วง ลงมาหน่อยเนาะตั้งแต่ช่วงโควิดครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีสัญญาณฟื้นตัวที่ชัดเจนมาตั้งแต่ปี 65 ครับ
อืม
ตอนปลายปีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ดีขึ้นมา แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงตอนนี้ครับปี 66 นะครับ ทั้งภาพรวมภาคใต้เนาะโดยเฉพาะ
ค่ะ
จังหวัดที่ได้อานิสงส์จาก การเปิดเมืองการท่องเที่ยวแรกๆเลยครับตั้งแต่ พวกกลุ่มภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนะครับ ลงมาถึงสงขลาบ้านเราครับ
ค่ะ
ตอนนี้กลุ่มที่ เข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ที่ทำให้เม็ดเงิน
อืม
มีเข้ามาในระบบนะครับ
ค่ะ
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 ทีนี้ถ้าเรามองแคบลงมาในตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดสงขลาของเราค่ะขณะนี้แล้วก็หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ขณะนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นภาวะที่ดีครับสำหรับ ผู้บริโภคเนาะ
ค่ะ
มีนักลงทุนใหม่ๆเข้ามาประกอบการในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในจังหวัดสงขลาเราเยอะนะครับ ก็แสดงว่า
ค่ะ
นักลงทุนนี้เชื่อมั่นในจังหวัดเรานะครับ
ค่ะ
นักลงทุนนี้ทั้งท้องถิ่นเองนะครับ แล้วก็มาจาก ส่วนกลางเองนะครับโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมนะครับ
อืม
ซึ่งใช้เงินทุนเยอะก็ จะเป็นจากส่วนกลางครับเป็นผู้เล่นหลักนะครับในคอนโดมิเนียม
ค่ะ
ส่วนกลุ่ม บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ บ้านแฝดพวกกลุ่มฮอตฮิตพวกนี้ครับก็
ค่ะ
หลากหลายครับมีทั้งกลุ่มที่ เป็นท้องถิ่นอยู่แล้วเป็นรายที่ดั้งเดิมนะครับรวมถึงรายใหม่ๆในท้องถิ่นเองก็เปิดตัวกันหลายโครงการเลยครับปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่ออีกบ้างคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มเรียกว่าขยายตัวอืม
ฟื้นตัวค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้ เราก็มีเมื่อสักครู่ผมก็พูดถึงเรื่องปัจจัยที่ ส่งเสริมนะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีปัจจัยที่เราก็ต้อง ติดตามกันนะครับว่ามีผลกระทบอย่างไรกับ ภาวะอสังหาริมทรัพย์ในสงขลารวมถึงจังหวัดข้างเคียงด้วย
ค่ะ
นะครับเรื่องของ
อืม
อัตราดอกเบี้ยแหละที่ทุกคนทราบกันดีว่าตอนนี้เป็นดอกเบี้ย ขาขึ้นเนาะก็ทำให้กำลังซื้อของ
ค่ะ
คนซื้อเนี่ยครับ ซึ่งต้องพึ่งพาสถาบันการเงิน ก็
อืม
ทำให้อำนาจในการซื้อน้อยลงก็เช่นเราพูดกันง่ายๆว่าเมื่อก่อนเคย
ค่ะ
ผ่อนเดือนละ 20,000 ตอนนี้มันก็ต้อง
ค่ะ
20,000 เนี่ยมันก็ต้องถูกแบ่งไปเป็นค่าดอกเบี้ยมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ทำให้ยอดกู้ยอดซื้อมันก็ได้ลดลง
อืม
เนาะ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกับอีกเรื่องนึงครับเรื่องความเข้มงวดของสถาบันการเงินก็เป็นอีกเรื่องนึง นะครับลูกค้า
ค่ะ
ที่จะ ผ่านเกณฑ์ ก็เป็นเรื่องที่สถาบันการเงินก็ให้ความ ระมัดระวังนะครับซึ่งจริงๆในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยก็ในแง่หนึ่งก็เป็นเรื่องดี
อืม ค่ะ
ว่า ภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ใช่เป็นฟองสบู่ไม่เฟ้ออย่างนี้ก็เป็นเรื่องดีครับมีเสถียรภาพ นะครับเพียงแต่ก็ทำให้เป็นสิ่งที่เราต้อง
อืม
ติดตามกันนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านนายกค่ะแล้วทีนี้พฤติกรรมของผู้ซื้อบ้านหลังโควิด -19 เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นประเภทบ้านหรือว่าคอนโดรวมถึงทำเลราคาเนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยค่ะที่เป็นที่ต้องการของตลาดช่วงราคาที่ขายดีเนี่ยจะเป็นช่วงไหนคะ
อ๋อ อย่างแรกเลยโควิดนี่ก็เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคไปพอสมควรเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอย่างแรกเลยก็คือ กลุ่มที่เปลี่ยนไปชัดๆคือกลุ่มอาคารพาณิชย์นี่หายไปจากตลาด
อืม
หาดใหญ่สงขลานี่ หลายปีครับเงียบมาหลายปีแล้วแล้วโดยเฉพาะพอเจอโควิดเนี่ย
ค่ะ
การค้าการขายออนไลน์เนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
อืม
คราวนี้การพึ่งพาหน้าร้านก็ลดลงนะครับ
ค่ะ
ผู้บริโภคก็เลือกที่จะไปอยู่บ้านอาจจะ อยู่นอกเมืองมากขึ้นนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ได้มีบ้านมีบริเวณเนาะสิ่งแวดล้อมดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในเมือง
อืม
ค่ะ
พึ่งพาหน้าร้านนะครับและกลุ่มหนึ่งที่ช่วง ก่อนโควิดยาวมาถึงโควิดที่กระทบมานะครับก็คือกลุ่มของคอนโดมิเนียม
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาจะเงียบเลยช่วงนั้นนะครับ เพิ่งจะมาเปิดตัวกันโครงการใหม่ๆเนี่ย ปีนี้แหละครับปี66ซึ่งเงียบมาประมาณ3ปีที่ไม่มี
ค่ะ
โครงการใหม่ๆขนาดใหญ่เข้ามาเลยในสงขลาเรา
อืม
นะครับ ครับคราวนี้
ทีนี้ ทีนี้ค่ะ
ช่วงราคา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ผมขอโทษก็ต้องลืมตอบเรื่องช่วงราคาช่วงราคาเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มคอนโดมิเนียมสมัยก่อนเราก็จะอยู่ประมาณสัก1 ล้านถึง3 ล้านนะครับที่ช่วงที่ขายดีคอนโดมิเนียมส่วนกลุ่มทาวน์เฮาส์
อืม
ถึงบ้านแฝดบ้านเดี่ยวชั้นเดียวก็ประมาณตั้งแต่2 ล้านขึ้นมาถึง 3-4 ล้านนะครับแต่
อืม
อ๋อ
สงขลาเราเนี่ยขนาดเศรษฐกิจเรากับ กลุ่มผู้บริโภคเราค่อนข้างหลากหลายครับกลุ่มบ้านเดี่ยวเนี่ยทะลุไปถึง10
ค่ะ
ล้านขึ้นก็ยังมีอยู่เป็นปกติครับ
อืม
ค่ะ ทีนี้ในกลุ่มของนักลงทุนล่ะคะเขาจะเน้นส่วนใหญ่จะเน้นลงทุนแบบไหนเป็นกลุ่มไหนที่เข้ามาค่ะทั้งในรูปแบบบ้านแล้วก็คอนโด
อ๋อครับ ถ้าอย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเป็นกลุ่มส่วนกลางเนี่ย ที่มาก็ที่มาอยู่บ้านเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าขอเอ่ยชื่อก็คือกลุ่มแสนสิริเขาก็ชำนาญคอนโดมิเนียมที่มาลงอยู่
อืม
ในย่าน กาญจนวนิชเนาะซึ่งเขาก็
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
จะเปิดตัวเฟสใหม่อยู่แล้ว
อืม
กลุ่มนี้ก็มาจากตลาดหลักทรัพย์ในกรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีกลุ่มที่คอนโดขนาดใหญ่ในเมืองที่เราเห็นกันอยู่ก็เป็นกลุ่มทุน จาก นอกพื้นที่นะครับก็มา 2-3 แท่งแล้ว นะ
อืม
อืม
ครับก็อยู่ระหว่าง ก่อสร้างอยู่นะครับก็มีของกลุ่ม
ค่ะ
เซ็นทรัลใช่ไหมครับที่กำลังจะขึ้นแท่งที่2ซึ่งแท่ง1ก็
ค่ะ
อืม
ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ
อา
ค่ะ แล้วกลุ่มค่ะ
ส่วนกลุ่มท้องถิ่นเองครับ
อืม
เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาฮอตฮิตมากเลยก็คือกลุ่ม ละแวกท่าข้ามนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กาญจนวนิชท่าข้ามควนหิน
อ๋อใช่
นะครับ สนามบินนี่ก็ฮิตอยู่นานแต่ราคาบ้านสนามบินนี่ราคาเขา
สูง
ปรับขึ้นมาเยอะแล้ว
อา
อืม
นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับส่วนกลุ่มลพบุรีราเมศก็จะมีโครงการใหญ่ๆอยู่บ้างนะครับ แต่ด้วยอาจจะเป็นเรื่องของผังเมืองบางส่วนทำให้ลพบุรีราเมศเนี่ย การพัฒนาอาจจะต้องใช้ความสามารถเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ก็ ที่ฮิตก็ยังเป็นเส้นกาญจนวนิชตลอดนะครับจากตั้งแต่ เราก็พูดว่าทุ่งลุงเลยดีกว่าทุ่งลุงมาบ้านพลุใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยาวมาถึง สงขลาเลยนะครับเส้นกาญจนวนิชต่อเนื่องครับแล้วรวมไปถึงถนนซอยย่อยนะครับที่
อืม
เข้าไปควนหินท่าข้ามได้หมดครับน้ำน้อย
อ๋อก็คือทำเลแถวนั้นจะเป็นทำเลยอดนิยมเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม
ไม่ใช่ครับใช่ครับเนื่องจากเข้าออกเมือง
ค่ะ
นะครับได้
อืมเนื่องจากเข้าออกเมืองได้สะดวกอืมค่ะ
หลาย หลายเมือง ใช่ใช่เข้าออกเมืองหาดใหญ่ได้
อืม
กลุ่มที่ทำงานในย่านบ้านพลุ
ค่ะ
คลองหวะเส้นนั้นก็เข้าออกได้หลายทางนะครับ
ทีนี้แล้ว
อืม
ครับ
ผู้ซื้อล่ะคะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มไหนที่เข้ามาซื้อทั้งบ้านทั้งคอนโดอย่างที่ท่านนายกบอกว่าหลักล้านสามถึง3 ล้านเนี่ยค่ะ
จริงๆ สงขลาเองครับโชคดีว่าเรามีกลุ่ม ข้าราชการเนาะที่มีรายได้ประจำ
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่มีทุกระดับนะครับถึงระดับสูง
ค่ะ
กลุ่มของ บุคลากรทางการแพทย์อันนี้ก็ช่วง
อืม
ที่ผ่านมาก็ถือว่า เป็นกลุ่มหลักเลยครับที่ทำให้กลุ่มแนวราบเนี่ยเดินไปได้ดีเนาะ
อืม
ครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็แน่นอนว่ากลุ่ม คนที่เปลี่ยนบ้านที่อย่างที่บอกครับเคยอยู่ห้องแถวมาเคยอยู่ทาวน์เฮาส์มาต้องการบ้านที่มีบริเวณมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ครอบครัวขยาย ครับก็มีส่วน
ค่ะ อืมอย่างกลุ่ม
อืม
การ
ข้าราชการกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยแน่นอนเขาคือมีเงินประจำอันนี้คือเข้าถึงได้อยู่แล้วแล้วประชาชนทั่วไปอะคะเขามีโอกาสว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงอย่างบ้านจัดสรรหรือว่าคอนโดอย่างนี้บ้างไหมคะ
ครับ ใช่ครับ โอ้จริงๆแล้วสถาบันการเงินนะครับ หลายๆสถาบัน
อืม
รวมถึงถ้าชัดเจนเลยก็คือธอส.นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์ ชัดเจนอยู่แล้วว่ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้าน
อืม
นะครับ
อืม
ออมสินเองรวมถึงธนาคารพาณิชย์อื่นๆก็ปรับตัวกันเยอะมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ขายออนไลน์นะครับเมื่อก่อนก็จะกู้ยาก
ใช่
ตอนนี้สถาบันการเงินเนี่ย เข้าใจที่มาที่ไปรายได้โครงสร้างของการทำงานของ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มากขึ้นนะครับก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ส่วนประชาชนทั่วไปนะครับแน่นอนการเตรียมตัว ที่จะมีบ้านเนี่ยมันก็เหมือนกับเรา ซื้อรถนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องมีเงินดาวน์บางส่วน โดยปกติ ถ้าจะให้เรียกว่า เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วก็ไม่หนักกับผู้บริโภคเองผมว่า ตัวเลขที่เราเตรียมไว้สักประมาณ 10% ของ
อือฮึ
มูลค่าบ้านเนี่ยที่เป็นเงินที่เราเป็นเงินเก็บออมเนี่ยครับตรงนี้
ค่ะ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ ต้องเตรียมตัวตรงนั้นรวมถึง การ เก็บออมในสถาบันการเงินเนาะเพราะว่าจะได้เห็น
อืม
การเข้าออกของบัญชีครับว่า
ค่ะ
มีเป็นอย่างไรธนาคารเขาได้ประเมินง่ายครับ
ค่ะอืมค่ะท่านนายกค่ะทีนี้ราคาต้นทุนเนี่ยค่ะต้องบอกว่ามันจะส่งผลให้ราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยปรับเพิ่มตามต้นทุนเดิมด้วยหรือไม่คะ
ครับ อย่างที่ทราบกันเนาะค่าเชื้อเพลิงพลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นหมด
ใช
ครับ
่
ค่าแรงงานอะไรก็ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
วัสดุก่อสร้างเองก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับประมาณ 10-15% นะครับ
โอ้
แต่อย่างที่เรียนไปนะครับว่า ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของผู้บริโภคเนาะ
ค่ะ
ผู้พัฒนาอาคารเองผู้พัฒนาบ้านเองครับขายบ้านเราพูดง่ายๆว่าผู้ขายบ้านเนี่ย
อืม ค่ะ
ตอนนี้ไม่สามารถปรับราคาได้เท่ากับต้นทุนที่เพิ่มนะถ้าพูดกัน เพราะว่า หนึ่งผู้ประกอบการ เยอะนะครับ
ค่ะ
อา
แข่งขันกัน การเพิ่มราคาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับที่จะไปเพิ่มราคาตัวบ้านนะครับ ก็ โดยรวมบ้านปรับขึ้นบ้างครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่มากเท่าไหร่ครับ
อืมก็ถือว่ายังพอรับได้
สมมติต้นทุนเพิ่ม 10% อาจจะใช่ต้นทุนเพิ่มสัก 10%
ค่ะ
ค่ะ
ค่าบ้านอาจจะเพิ่มไม่ประมาณสัก 5% ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณอย่างนั้น
อืมค่ะทีนี้พอท่านนายกขามาถึงงานบ้านและคอนโดและวัสดุตกแต่งครั้งที่12กันบ้างค่ะภายในงานเนี่ยค่ะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะเพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนเฝ้ารอ
ครับ
อืม
ฟังอยู่แล้วค่ะว่าจะมีอะไรใช่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะมีโปรโมชันต่างๆ
โอ้ครับก็เป็นงานที่เราพูดว่าใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
อืม
นะครับในหัวเมืองแล้วกัน นะครับแล้วก็เป็น ครั้งที่เราจัด ในเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่เนี่ยเป็นครั้งที่มีผู้ร่วมงานมากที่สุดพื้นที่มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ทำให้ ผู้ที่รักบ้านนะครับ ชอบ มองหาบ้านนะครับ ก็สามารถมาเลือก หลากหลายทำเลหลากหลายราคานะครับหลากหลายรูปแบบในงานเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงมีสถาบันการเงินนะครับ มาคอยบริการให้คำแนะนำ
อ๋อ
นะครับ พร้อมทั้ง สามารถ ยื่นเอกสารเบื้องต้นได้นะครับ มีกลุ่มวัสดุตกแต่ง
ยื่นไปก่อนใช่ไหมคะจะผ่านไม่ผ่านต้องรอการพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ก็มีการให้คำแนะนำที่ดีได้นะครับ
อา ค่ะ
ค่ะ
การเตรียมตัวที่ดีนะครับ เพราะแน่นอนว่าบ้านเนี่ย
ค่ะ
เราจอง ทำสัญญาผ่อนดาว
อืม
บางโครงการที่ใช้เวลาเกิน6
อืม
เดือนนะครับ มีเวลาเตรียมตัวแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดมีใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้และมีความสนใจค่ะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในด้านการเงินหรือว่าวินัยทางการเงินมากน้อยขนาดไหนคะ
อืม
แน่นอนครับ ว่าต้องอย่างแรกเราก็ต้องดูก่อนว่าตัวเราเนี่ย มีความต้องการแบบไหนเนาะ
ค่ะ
อืม
ชอบทำเลแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญครับ เรามีความพร้อม ขนาดไหนกำลังพร้อมแค่ไหน อันนี้ผม
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นเรื่องสำคัญว่า เรา ไม่หนักเกินไป
อืม
นะครับ สำหรับการ อยู่อาศัย แน่นอนว่าทรัพย์สินสิ่งนี้เป็นทรัพย์สินนะครับ
ค่ะ
จะอยู่กับเรา บางท่านนี่ก็20 ปี 30 ปีนะครับ
ค่ะ
ก็วางแผนให้ดีครับ
อืม
นี่นะคะต้องวางแผนการเงินให้ดีนะคะ
และเชื่อว่า จะได้บ้านใหญ่
ใช่ค่ะคือเรียกว่าต้องประเมินตัวเองเนาะว่าเราไหวในประมาณไหนระดับไหนจะได้ไม่
ระดับไหน
ครับ
ลำบากในการเขาเรียกว่าผ่อนจ่าย
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คะก็ต้อง ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลานะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะในช่วงพิราบคาบข่าวนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ